สภาพของสังคมในปัจจุบันนะครับมีการแข่งขันกันทางด้านธุรกิจกันอย่างเข้มข้น แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่เขารักในอาชีพที่ตัวเองทำและไม่จำเป็นต้องเป็นลูกน้องของใคร อาชีพนี้มีความสำคัญในชั่วโมงเร่งด่วนของคนกรุงเทพเป็นอย่างมากวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
วินมอเตอร์ไซค์วินนี้นะครับ ตั้งอยู่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาในหอพัก และคนทำงานที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆ พวกเขาเล่าให้เราฟังว่า ถึงจะมีผู้โดยสารมาก แต่ก็ต้องแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งมาเป็นค่าเช่าเสื้อวินด้วย ซึ่งราคานั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน แล้วแต่เจ้าของจะตั้งราคา หรือจะซื้อขาดเลยก็ได้ ราคานั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไป ในแต่ละเดือนนั้น ผู้ที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รายได้อาจจะสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทกว่าๆ ซึ่งถ้าหากไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลหลักที่พวกเขาเลือกที่จะประกอบอาชีพนี้ ซึ่งจะเป็นเพราะเหตุใดนั้น เราไปฟังจากปากของพวกเขาดีกว่าครับ
เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยเคยทำเกี่ยวกับพนักงานบริษัทเอกชนอะไรประมาณนี้แต่ว่าบางทีเราทำงานดีแต่ว่าหัวหน้าเราไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็เลยประสบปัญหาเกี่ยวกับการทำงานก็เลยทำให้การทำงานไม่มีความสุขก็เลยคิดว่าเออเราออกมาวิ่งมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเพราะว่าเออมอเตอร์ไซค์วินเป็นอาชีพที่ยังไงเราต้องเป็นเจ้านายตัวเองก็คือถ้าเกิดเราขยันเราก็ได้เงินแต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจเราก็ไม่ได้เงินและที่สำคัญก็คือไม่มีใครมาต่อว่าเรา
เวลาเรากลับบ้านมาดึกๆอ่ะมันไม่มีสองแถวอ่ะมันต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ส่งถึงหน้าบ้านเลยมันไม่อันตรายด้วยอ่ะแล้วบางทีเราหิ้วของเยอะแยะอย่างเงี้ย เดินกลับบ้านก็ไม่ไหว
ก็ถ้าใช้ก็รีบๆถ้าเวลารีบ ก็มีบางงานบางครั้งก็อันตรายว่าเขาก็ขับรถ
ไม่ทุกวันนะคะเฉพาะเวลารีบเท่านั้น
อ่าเพราะมันก็มีสองแถว
ใช่ค่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะขอความกรุณาก็คือทุกครั้งถ้าเกิด ได้มีโอกาสใช้บริการขับขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์นะครับเออรบกวนช่วยใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับผมขอบคุณมากครับ
อาชีพมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั้นนะครับอาจจะไม่เป็นที่น่าสนใจจากใครหลายๆคนแต่ความสุขที่ได้รับจากอาชีพนี้ก็คือการส่งผู้โดยสารไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยและการทำงานโดยที่ไม่ต้องเป็นลูกน้องของคนอื่น และไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพนั้นก็จะส่งผลดีต่อท่านแน่นอนครับขอบคุณครับเข้าซอยครับพี่
แต่เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดี ส่งเธอไปทุกทางไปได้ทุกที่ ยังไม่มีใครจะมาสนใจ